นี่เคมาแล้ว สิบตาม เอ๊ะ เอ โอเค ไม่เป็นไร มา โอ้โห น่าเสียดายไม่มีตัวเชื่อม สามพันสองร้อยสี่สิบบาท สวย สวัสดีสวีดาค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็อยู่กับหลินหลินอีกแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้หลินหลินหยิบเกม Rise of Apollo นะคะ อ่า มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจ้าจ้าจ้าอ่ะ โอ้โห เปิดตัวเกมนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยกันทีเดียว อ่ะ วันนี้หลินหลินก็พกทุนมาที่ สองพัน นะคะ ขออนุญาตปรับ bet เลยละกันเนาะ ขอเริ่มต้นที่ bet สิบ บาทก่อนละกันนะคะ อ่ะ กด auto เหมือนเดิมไปเลยจ้า อ่ะ ฝากเพื่อนๆเข้ามาลุ้นและให้กำลังใจหลินหลินด้วยนะคะ ว่าวันนี้หลินหลินจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าเนาะเออ
Okay.
มา สวยเกมนี้ มีข้อดีนะจ๊ะ สามารถซื้อ future ได้ เออ เลิศมากอะแก เออ แต่ว่าที่สำคัญนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ เล่นตามอย่างเด็ดขาดเนาะ อันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์ให้ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ แบบว่าใครไม่มีอะไรแบบ
Okay.
เออทำอย่างเงี้ยหรือเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้ามาดูหลินหลินรีวิวเกมให้ดูได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ
Okay.
พูดมากเกินไปแล้วฉันได้เงินรางวัลเท่าไหร่จ๊ะ เงินรางวัลเมกะนะคะ สี่ร้อยสามสิบสาม บาท ว้าวเลิศอยู่เด้อ เอาดี bet สิบบาทนะจ๊ะเนี่ย จ้ะ โอ้ โอ้ วันนี้เราก็รีวิวอยู่ตีสามครึ่งนะจ๊ะ ค่อนข้างดึกหน่อยเนาะ เออ เป็นเวลาที่แบบเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วเนาะ ไม่มีใครเล่นไง เราก็ลองมาเล่นดู มา อ่ะ โอเค ขออนุญาตปรับ bet เลยละกันเนาะเพื่อนๆ จะได้แบบไม่เสียเวลานะจ๊ะ ไปเลยจ้า อ่ะ เราต้องพอไปดิ เทอร์โบไปเลย มา เพื่อนๆ คนไหนอยากให้หลีรีวิวเกมอะไรให้ดูก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างบอกได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะมาจัดให้ตามคำขอเลยนะ หรือใครแบบมีเทคนิคอะไรก็สามารถมาแชร์กันได้เลยนะ เดี๋ยวลินลินเล่นตามให้ดูเลย อยากบอกว่าพี่ลินลินคะช่วยเล่นแบบนี้ให้หน่อย ช่วยเล่นเท่าไหร่ bet เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย มาคอมเมนต์บอกได้เลย เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเลยจ้า โอ้เดี๋ยวนี้เสียงค่อนข้างแหบไม่รู้นะเป็นอะไร ตั้งแต่ป่วยติดกันสามรอบ เสียงเปลี่ยนไปเลยจ้า <laughs> อ้าว เราได้ scatter นะจ้าโว้โว้โว้เลิศมาก เราดวงดีมากเลยจ้า ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นคนใจร้อนหรือเปล่านะ ฉันก็ว่าฉันกดอ่ะเทอร์โบด้วยนะ ทำไมมันหมุนช้าจังเลย <laughs> แต่เสียงและแต่ว่าที่สำคัญนะเสียงดนตรีแม่งแบบโคตรยิ่งใหญ่อลังการเลยสุดจริงจ้า ไปจ้า ขอหนักๆหน่อย อ้าว เราได้คำอวยพร อุ้ย คือน่ารักอะเกมนี้มีคำอวยพรด้วย น่ารักมากเลย พอแบบได้คำอวยพรก็แตกเป็นวายเลิศมากเพื่อนๆ เออ สุดมาก ยกนิ้วให้เลยค่ะ มา ต่อตาม คูณเก้าต้องตาม โอ้ ถึงแค่คูณหก คูณเก้าไม่มา เอาเหลือสี่รอบแล้วค่ะ โอ้โห คูณได้น่ารักมากตะมุตะมิ เออ คูณได้ตะมุตะมิจริงๆนะเพื่อนๆสังเกตดูดิ ต่อเลยเหลือสี่รอบ เอ้ยเหลือสามรอบ พี่หลินใจร้อนอะ รู้สึกหมุนช้ามากเลยเกมเนี้ย รอบสุดท้ายละ เอมาข้างหน้า โอ้ไม่ได้ อ่าเราได้เงินรวม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท น่ารักตะมุตะมิ <laughs> อ๋อมันค้างออโต้อยู่ อ่ะขอสต็อปเลยแล้วกัน นี่ ได้ไหม อ๋อ ยังได้อยู่ สวย ขออนุญาตก้าวกระโดดเลยนะคะ อ่ะ ขอแบบไม่กดออโต้นะ ขอกดมือดูบ้าง สลับกันไปเนาะ สวย เลิศมากจ้า ว้าว เลิศจริงจ้า สวย คูณห้าไปเลยสิ คูณห้า โอ้ ไม่ถึงคูณห้าเลย หนึ่งพันแปดสิบ อ่ะ เต็มแม็กเลย ใส่เต็มแม็กเลยรอบนี้ ได้ไม่ได้เรื่องของมัน ใส่เต็มแม็ก แบบว่าวัดดวงไปเลย ใส่เต็มแม็ก เคตกลงมาช่องสาม อ๋อ ได้ J แทนไหม เอ้ย ได้ J แทน ไม่เป็นไร โอ้ พูดผิด นี่ K มาแล้ว สิบตาม เอ๊ะ A โอเค ไม่เป็นไร มา โอ้โห น่าเสียดายไม่มีตัวเชื่อม สามพันสองร้อยสี่สิบ บาท สวย เออ มีวายช่วยชีวิต เลิศมาก สิบ สิบมาไหม ไม่สิบก็ K ก็ A เออ สวย มาอีก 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 โอ้ ได้อยู่ เออ คิดว่าจะไม่ได้ละ หมดกัน เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ นี่ ได้อยู่นะ ได้จะแปลว่าได้นะจ๊ะ ได้จริงๆ โอเคค่ะ งั้นเราก็ขอ stop ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ เราจะเล่นต่อทำไมล่ะ
Okay.
เราก็แบบได้กำไรแล้วแหม เราก็หยุดสิจ๊ะ วันนี้ลินลินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เมื่อลินลินแบบลงคลิปใหม่นะ มันก็จะแจ้งเตือนเพื่อนๆไว้เลยแหละ แล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดโอกาสดีๆเข้ามาดูลินลินรีวิวเกมให้ดูนะคะ อ่ะงั้นวันนี้ลินลินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีงามงามงาม